เอาท่านผู้ชมครับ มาว่ากันต่อเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าในสังคมก็จะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นไปเริ่มที่เรื่องเมื่อวานนี้ คือมันก็ไม่น่าเชื่อว่ายุคนี้สมัยนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่เอ่ยชื่อนะฮะสามีเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปี ภรรยาอายุสี่สิบ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีจะไม่บอกพิกัดชัด ตำรวจจับได้ทันควันหลังจากสามีไปฆ่าภรรยาตัวเองด้วยการหักคอแล้วก็กดน้ำหมกคูน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะที่เกิดเหตุเป็นถนนลูกรังทางเข้าหมู่บ้านนะคะ อยู่ในคูน้ำข้างทางซึ่งติดอยู่กับนาข้าวพบร่างผู้เป็นภรรยาอายุ สี่สิบ ปีในสภาพก็คือมีถุงปุ๋ยคลุมอยู่ที่ศีรษะนอนหงายจมอยู่ในคูน้ำนะคะ
อืม
ลักษณะคือสวมเสื้อยืดแล้วก็ที่ลำคอเนี่ยมีร่องรอยเขียวช้ำหมอมาชันสูตรก็ยืนยันว่าเสียชีวิตเนื่องจากคอหักค่ะจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรอยลากเป็นทางยาวใกล้ๆกันพบรองเท้าแบบรองเท้าของผู้หญิงตกอยู่หนึ่งคู่แล้วก็มีกระเป๋าใส่เงินแบบผู้หญิงอีกหนึ่งใบก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานสอบสวนทราบว่าตอนค่ำของวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้ตายซึ่งอายุสี่สิบปีเป็นภรรยาเนี่ยหายตัวออกจากบ้านไปหายไปพร้อมกับสามีซึ่งอายุสามสิบเจ็ดจนกระทั่งตอนเช้ามีการโทรศัพท์ไปหาเพื่อนผู้ตายหมายถึงตัวสามีนะคะโทรไปหาเพื่อนผู้ตายแล้วก็บอกว่าได้ทำการบีบคอแล้วก็หักคอภรรยาของตัวเองแล้วแล้วเอาร่างของภรรยาเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ที่คูน้ำส่วนตัวเขาเองเนี่ยแอบหนีไปนอนอยู่ที่โรงแรมอยู่หนึ่งคืน
อืม
เพื่อนผู้ตายฟังแบบนี้ก็เลยแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะออกค้นหาแล้วก็พบร่างของฝ่ายภรรยาจริงๆค่ะในเวลาต่อมาก็สามารถควบคุมตัวฝ่ายสามีได้นะคะ
นี่ไง โหดเหี้ยมจริงๆ
ก็รับสารภาพในมุมของฝ่ายสามีบอกเป็นทาสยาเสพติดติดยาบ้ามานานหลายปีแล้วเคยถูกจับดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าด้วยก็ได้ประกันตัวออกมา
และคราวนี้สาเหตุ
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าภรรยาเนี่ยหว่านปุ๋ยอยู่ในนาเขาชวนให้กลับบ้านคือเหมือนกับเสพยาแล้วคงจะมีอารมณ์นะคะชวนให้กลับบ้าน
คือจะขอให้กลับไปมีเพศสัมพันธ์กัน
ใช่แต่ภรรยาเนี่ยปฏิเสธเพราะว่ากำลังหว่านปุ๋ยอยู่เนี่ยค่ะด้วยความหึงหวงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยก็เลยลงมือตบตีแล้วก็พลั้งมือบีบคอจากนั้นก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็กดลงไปในน้ำจนกระทั่งภรรยาขาดใจตาย